ที่รักมาก ก็จะเกิดความคาดหวังมาก เมื่อรักมากจึงคาดหวังมาก สายใยมันก็เลยแน่น ทุกข์ก็เลยจะมากตาม ดังนั้นสิ่งหนึ่งอย่างน้อยวันนี้มันทำให้เราสอนว่า นี่คือสิ่งที่เรายึด ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ไม่ว่าจะเป็นตัวเขา ยึดกับอดีต เห็นไหม มันพัวพันกันไปหมดเลย ยึดกับอดีตสิ่งที่เขาทำ แล้วเราไม่ได้แบบที่เราต้องการ ความคาดหวังทั้งหมด มันไปยึดอดีต หอมหวน หอมหวาน แล้วก็ไปปรุงอนาคตขึ้นมาว่า อุ้ยถ้าฉันได้เนี่ย เห็นไหม มันปล่อยให้อนาคตไหลไปไกลมากเลยว่า ถ้าฉันได้ตรงนี้อย่างที่เขาทำให้ที่เขาพูดจริงๆ มันจะทำให้ฉันนี่ โอ้ จินตนาการ โอ้ โปรเจกต์ใหญ่เยอะแยะมากมาย แต่มันมาถล่มไง เพราะว่าพอถึงจุดปัจจุบันนี้ เขาไม่ได้ทำแบบที่เขาพูด แล้วพอไม่ได้ปุ๊บ อนาคตมันก็สลาย อดีต อนาคตทั้งหมดพลังงานเราถ่ายออก เมื่อถ่ายออกทั้งหมดความทุกข์จึงเกิด เพราะมันไม่ได้สมหวัง หนึ่งอย่างเลยค่ะพี่สัง เรารู้ในเรื่องนี้แล้วว่าเรากำลังทำร้ายตัวเองไม่ว่าจะพุ่งไปอดีต พุ่งไปอนาคต และทำร้ายตัวเองที่สุดก็คือเราไปยึดเขา ยึดทุกอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่ของจริงทั้งหมด ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ฉันกำลังทำร้ายตัวเองอยู่อีกแล้ว กลับมาเนี่ยค่ะ กลับมาดูตัวเองว่าชี้เนี่ยค่ะ ไปที่หัวใจตัวเองว่า นี่ฉันกำลังทำร้ายตัวเองอีกแล้วใช่ไหม ฉันกำลังทำให้ตัวเองทุกข์อีกแล้วใช่ไหม สอนเขาอย่างเงี้ยค่ะบ่อยๆ จิตดวงนี้จะค่อยๆเห็นตามความเป็นจริงขึ้นว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรตั้งมั่นถาวร แม้กระทั่งคำพูดเรา เรายังพูดแล้วเรายังทำไม่ได้เลย โอเค ฉันเข้าใจเธอนะ สามารถแบบเนี่ยค่ะ ให้ความรักเขาว่า โอเค จากนี้แล้วตลอดไป ฉันรู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่มันคงทน ถาวรจริงๆ หนึ่งอย่างที่มันเป็นสิ่งที่จริงที่สุดคือปัจจุบันขณะ หนึ่งอย่างที่สุดยอดที่สุด มันคือของจริงที่สุด คือการที่ฉันกลับเอาพลังงานตัวนี้เข้ามาอยู่ในสนามพลังภายในตัวเอง อะไรเกิดขึ้น จบทุกอย่างค่ะ และลงมือทำตามสเต็ปที่บอกเลยค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันวันนี้มีอะไรทำให้ใจอิ่มเอิบเบิกบาน วันนี้มีอะไรที่ใจให้มีความสุข โฟกัสแต่เรื่องนั้น เปลี่ยนพลังงานที่เราถ่ายออกไปทั้งสองฝั่งแล้วทำให้เกิดความทุกข์ เพราะเราต้องการบงการให้มันได้อย่างใจ แต่มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่ใช่ที่สุดคือปัจจุบัน อะไรที่อยู่ใน Love Joy Peace ความ Abundance อะไรที่ยังมีอยู่ณปัจจุบันนี้คืออะไรที่ฉันมีอยู่ ลงมือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ยค่ะ ทำลงไปด้วยความรัก ความสุข ความสงบสุขจะเกิดขึ้น 3อันนี้เนอะจะค่อยๆยกระดับพลังงานเราขึ้นและถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่เพื่อนของเราจริงๆที่เขาหมดเหตุกับเราเดี๋ยวเขาก็จะถูกผลักออกไปจากสนามพลัง เพราะว่าเราเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเอาไม่ได้ก็ไม่ได้โอเคและเราจะเข้าใจเขาด้วยว่าตัวเขาเองก็มีทางเลือกของเขาฉันเข้าใจเราจะค่อยๆปล่อยวางเขาเมื่อเราปล่อยวางเขาพลังงานเรา ยกระดับขึ้นบอนดิ้งตัวนี้ที่เรายึดมั่นถือมั่นเขาก็จะค่อยๆห่างออกไปห่างออกไปค่ะ ปัจจุบันขณะคือของจริงที่สุดจิตโอยกระดับเดี๋ยวคนช่วยคนอุปถัมภ์คนอื่นตัวที่ไม่ได้คาดหวังด้วยนะเดี๋ยวมันมาเองตามคลื่นพลังงานของเราคลื่นความถี่ของเราค่ะ